รถไถมือสองเช็คพร้อมใช้งาน พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปาง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางครับวันนี้มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นอ่ายันม่านะครับยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับหรือว่ารหัสของเปิ้ลก็จะเป็น อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับอ่าเป็น เจ ดี สาม เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับอ่า หนึ่งพันหกร้อยซีซีเนาะครับ ก็เหมาะกับงานส่วนตัวนะครับอ่างานอ่าเล็กๆนะครับอ่าลงนาได้สบายๆนะครับใครสหาไว้อยู่นะครับ บอกว่าจะเป็นงานไร่นะครับจะเป็นงานส่วนตัวนะครับหรือว่างานลงนานะครับก็ตอบโจทย์อยู่นะครับอ่าสภาพ พร้อมพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้รถปีหกสามนะครับรถปีหกสามจะใช้งานเพียงแค่หกร้อยชั่วโมงนะครับมีเก็บสีจุดเดียวนะครับแค่ในส่วนของใบมีดหน้านะครับส่วนจุดอื่นนี่เป็นสีเดิมหมดนะครับสีเดิมโรงงานนะครับ ยางหน้าก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับยางหลังก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเช่นกันนะครับ ท้ายก็คือเป็นสีเดิมหมดนะครับสีเดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้ถ้าอ่า เปิดราคาถ้าเป็นอุปกรณ์สองชิ้นก่อนเนาะครับเนาะถ้ามีใบดันหน้ากับผ่านหกนะครับก็เปิดราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะครับนี่เป็นราคาเงินสดนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากดาวแล้วก็ผ่อนกับยันม่า แคปิตอลไทยแลนด์เนาะครับเนาะก็นี่กระดาวขั้นต่ำเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับมีงวดย่อย เดือนละ สองพัน บาทนะครับแล้วก็งวดใหญ่ เจ็ดหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับเจ็ดปีนี่ผ่อนยาวๆเลยเจ็ดปีนะครับ อ่านี่ครับรถใช้งานไปเพียงแค่หกร้อยชั่วโมงเองครับ เครื่องนี่สตาร์ทติดง่ายครับเสียงแน่นนะครับแล้วก็ระบบต่างๆนะครับผมเช็คแล้วนะครับ อ่าพร้อมใช้งานหมดนะครับระบบไฮดรอลิกใบมีดนะครับขึ้นเร็วลงเร็วดีนะครับพวก handling นะครับในส่วนของพวงมาลัยการทำงานนะครับอันนี้ผมเช็คหมดละนะครับอ่าควางมือเดียวได้สบายๆครับก็ ต่างจากรถใหม่นะครับ เพียงแค่เขาเอามาอ่าเช็คแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพวกของเหลวอย่างให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะก็มันนับหนึ่งใหม่ที่เขาอ่าครับเครื่องเกียร์นี่ผมทดสอบการใช้งานเบื้องต้นไว้ให้ละนะครับ โฟร์วิว อ่าใช้งานได้ตามปกตินะครับอ่าพวก พี ดี โอ อย่างก็ทดสอบเรียบร้อยละนะครับก่อนในส่วนของยันมาก็จะเด่นในเรื่องของอ่ารอบเนาะถ้าเทียบกับคูโบต้ารอบมันจะจัดกว่านะครับพวกงานดันดินกางาน อ่า งาน ไถถ้าเป็นงานไรนี่เป็นเด่นเลยอ่าครับนี่นะใครสอหาอยู่นะครับนี่ครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับเหมือนรถใหม่เลย นะครับนี่ โอ้โหแบบ เครื่องแห้งครับเครื่องคือผมยอมรับเลยผมครับคูโบต้ามานี่มาเจอยันมานี่ติดใจเลย <laughs> เพราะว่ารอบรอบของกวานเร็วมากกดมานี่ก็คือเป็นมาเลยนะครับนี่ ปุ่ง จลาดจลาดนะครับ <laughs> อ่าครับนี่นะ อ่ะถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับเป็นราคาเงินสด สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับแต่ถ้าเป็นดาวก็ดาว อ่า สี่หมื่นห้าพัน บาทเนาะมีงวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับแล้วก็งวดใหญ่ปลายปีนะครับ เจ็ดหมื่น นะครับเจ็ดปีนะครับผ่อนเจ็ดปีกับยันม่าแคปิตอลไทยแลนด์เลยนะครับผ่อนยาวๆไปเลยนะครับอ่าตั้งร้านก็จะมีเปลี่ยนมันเครื่องกรองเช็คอ่าตามมาตรฐานนะครับของตั้งยันม่าไทยแลนด์ฮือนะครับเช็คคือพร้อมใจครับเช็คหมอบก่อนส่ง พีเตอร์ผมก็ฮือช่างในส่วนของยันม่าเปิดเข้ามาเช็คอ่าตามตามมาตรฐานเปิ่นอ่านะครับถ้าใครซ่อหาอยู่นะครับอ่ารถยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับคันนี้ก็ อ่าใช้งานของตัวเองหรือของญาติพี่น้องอ่าหรือไปออกงานรับจ้างนิดหน่อยอ่ะได้เลยสบายๆนะครับยิ่งเป็นงานไรนี่โอ้โหผมว่ายันมานี่ค่อนข้างมีภาษีดีกว่าในส่วนของคูโบต้านะครับแต่ทางงานนะก็ใกล้เคียงกันนะครับนะ พี่น้องท่านใดสอหาอยู่นะครับหรืออ่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะ เรามีเงินเพียงแค่เท่านี้มีเงินสดอยากจะ ผ่อนนะครับก็จะมีในส่วนของกันนี่เป็นตัวเลือกนะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็ลองเข้ามาพอได้ที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับรถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ